สี่ราศีน้ำขึ้นให้รีบตัก โอกาสดีเข้ามารัวๆ งาน เงิน ความก้าวหน้ากำลังเปิดทาง ได้จังหวะที่ควรคว้าไว้ให้เร็วที่สุดได้แก่ ราศีเมษ ช่วงนี้จังหวะชีวิตพุ่งขึ้นแบบเห็นได้ชัด งานที่เคยชะงักกลับมาเดินหน้าเร็ว มีโอกาสใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากคว้าไว้ทันจะได้ผลลัพธ์เกินความคาดหวัง การเงินขยับตัวดี และมีช่องทางเติบโตเพิ่มเติม ราศีสิงห์เสน่ห์และบารมีโดดเด่นทำให้มีงานหรือโอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ความก้าวหน้าเกิดขึ้นง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมา ถือเป็นเวลาทองที่ควรรีบเดินหน้า ไม่ควรรอจังหวะมากเกินไป ราศีตุลดวงการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกกำลังทำงานอย่างหนัก สิ่งที่หวังจะขยับเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ความร่วมมือและโอกาสใหม่เข้ามาให้เลือกหลายทาง จังหวะนี้เหมาะแก่การเริ่มต้น ขยายงานและเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดดวงดีๆในคลิปต่อไป